สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า แม่ทัพดอกเหมยข่อยพี่น้องเอ้ย เพจปลิวไปแล้วเรียบร้อย สาเหตุเกิดจากทัวร์เขมรถล่มพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้เพจปลิวเป็นตาเสียดายคัก เพจคนติดตามตั้ง 1.6 ล้านคนเด้พี่น้อง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ โอ้โห น่าเสียดาย เพราะว่าคลิปหนึ่งแม่ทัพดอกเหมยนี่เฮ็ดรายได้ถึง 2,000 เหรียญ นั่นก็คือเงินประมาณ 70,000 บาทเนาะพี่น้อง โอ้โห คลิปเดียวฟาดไป 70,000 บาท บ่ธรรมดาเด้ ถ้าหลายๆ คลิปรวมกันล่ะ ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะ แต่เสียดายเพจปลิวพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดถึงจะเรียกคืนได้ กะขอให้ผู้ฮู้ช่วยเหลือพี่ดอกเหมยนำเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นคนเก่ง คนที่สู้ชีวิต ทั้งๆ ที่ช่วงหนึ่งกระแสดับไปแล้ว หลังจากที่เฮาติดตามเรื่องซีรีส์ไทบ้านเนาะพี่น้อง ฮู้จักพี่ดอกเหมยจากซีรีส์ไทบ้าน และหลังจากนั้นก็บ่ได้ฮู้จักผลงานอื่นๆ เลย หลังจากมาเจออีกเทื่อหนึ่งก็คือการสร้างคอนเทนต์ตลก สร้างคอนเทนต์ให้ขำๆ ทั่วไปเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นก็มาจับกระแสที่ชายแดน เรื่องแม่ทัพเขมร นามสมมุติวรรณา ก็มาจับประเด็นนั้นเอามาเล่น ซึ่งเฮ็ดให้เกิดกระแสและเกิดปรากฏการณ์ดอกเหมยคัมแบ็กเนาะพี่น้อง เอฟซีหลายคนไปให้กำลังใจกันแบบล้นหลาม แต่คิดว่าอาจจะไปเตะตาทัวร์ ไปเตะตาทัวร์ของทางเขมร เขาก็เลยมาจัดการถล่ม กดรายงาน เฮ็ดให้เพจปลิว ซึ่งทัวร์เขมรเนี่ยมันก็มีมาเรื่อยๆ แต่อยากชักชวนอีหลีพี่น้อง อยากชักชวนทัวร์ไทย ไปกดสแปมเจ๊วรรณาแหน่เป็นหยังพี่น้อง ไปกดสแปมให้เพจปลิวแหน่บ้าง ผู้ใดที่ว่าเฮาบ่ถืกตานี่สงสัยต้องกดอย่างเดียวละมั้งพี่น้อง จริงๆ ถ้าเรื่องแบบเนี้ยมันสามารถที่จะกลั่นแกล้งกันได้ มันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันเด้พี่น้อง น่าคิดเหมือนกัน แต่ก็อย่างว่าแหละ ถ้าคนบ่ได้สร้างรายได้ได้ก็บ่งึดดอก แต่คนสร้างรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำก็ โอ้ เจ็บหนักอยู่เหมือนกันพี่น้อง เจ็บใจ ข้อยก็บ่ฮู้ดอกว่าการที่เพจปลิวแล้วมีผลเกี่ยวกับเงินที่จะเข้าบัญชีไหม เรื่องนี้ไม่รู้ ขอโทษ เพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องนี้จริงๆ แต่ขอส่งหนึ่งกำลังใจให้กับพี่ดอกเหมย ให้พี่สู้ต่อไป เปิดเพจใหม่ เปิดเพจเก่าก็ว่ากันไป หาทีมงานในการดึงเพจเก่ากลับคืนมา และก็สร้างเพจใหม่ขึ้นมา คิดว่าประชาชนคนไทยหลายคนพร้อมที่จะสนับสนุนค่ะ